สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องทูนสาวลาวตอนนี้น้องทูนก็อยู่ที่อ่าสยามเด้อพี่น้องตอนนี้น้องทูนยืนอยู่ที่ชั้นสามนั่นเองเนาะเพิ่งลงจากรถอ่าไฟฟ้า บี ที เอส นั่นเองเด้อจ้ะพี่น้องตอนนี้ผู้คนกำลังแบบหลั่งไหลมาจากอ่าสายสีลมเด้อพี่น้องคนแบบแน่นแท้แน่นว่านะเก็บภาพบรรยากาศที่จะมาต่อรถอ่ะอีกฝั่งหนึ่งเนาะนั่นก็คือไปอ่าคูคตนั่นเองจ้ะพี่น้องคนต่อแถวแบบเรียงรายงามได้พี่น้องเออสวยงามมากนะคนไทยมีระเบียบวินัยกันเด้มาจากฝั่งซ้ายก็มาต่ออยู่ฝั่งขวานะก็คือเรียงกันเป็นแถวเป็นแถวเลยพี่น้องคนไทยมีระเบียบวินัยนะคะวะยังมีอีกชั้นล่างด้วยพี่น้องชั้นล่างเดี๋ยวจะพาพี่ๆลงไปเบิ่งเนาะเก็บภาพบรรยากาศอยู่ชั้นเทิงก่อนเป็นไดพี่น้องเห็นแล้วปลื้มใจบ่คนไทยมีระเบียบวินัยนะอันนี้จะเป็นอ่าทางออกมาจากอ่ามาจากรถไฟฟ้าอีกฝั่งผู้คนก็คือแบบรีบกันสุดๆนะพี่น้องคือแบบก้าวขากันอย่างไวอ่ะเพื่อจะเดินทางขึ้นรถนั่นเองนะบางคนก็ยันบ่ทันรถนะบนรถมันจะปิดประตูแล้วนี่ก็ปลายทางอยู่ที่สนามกีฬานะคะว้าวใครบ่ฮู้กะมาถามทางที่รปภได้นะพี่เขาก็จะ แนะนำให้ น่ารักมาก <laughs> สวัสดีค่ะ น่ารักมาก สยามพารากอน นี่จะเป็นห้างพารากอนนะ ฮะ นี่เพิ่นเฮ็ดเพื่อความปลอดภัยนะ เนี่ย เป็นกระจกนะ ประมาณนะ นี่เลย ท่วมหัวน้องน้องเลยนะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนที่ใช้บริการรถไฟฟ้า บี ที เอส นั่นเองนะ สะดวกสบายบ่ต้องย้าน มีอันนี้อยู่ หายห่วง ปลอดภัย <laughs> ไร้ความกังวลนะ เวลาแบบมีนักท่องเที่ยวมายืนกันนะคะพี่ๆ ก็จะแบบ เออ ก็ดีดี ฝั่งนี้จะเป็นสยามสแควร์นะคะ แต่บูธจะพาพี่ๆไปเดินหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็คือมาอยู่บนชานชาลาไปก่อน อุ๊ย ข้างหน้า มองเห็น เอ็ม บี เค ด้วย ห้าง เอ็ม บี เค นะคะ ข้างหน้านั่นน่ะ อ๋อ น้องไปไม่ถึงสักที จะมีโอกาสไปถึงไหมเนี่ย มองเห็นเฉยเลยอ่ะ เห็นแต่คนอื่นเขา อันเนี้ย ถ่ายให้ดู เนี่ย เอ็ม บี เค ส่วนมากคนจะใช้บริการทางออกทางนี้นะคะ ทางลง ไม่ใช่ทางออกทางลง เนี่ยคนจะใช้บริการเยอะ สองทาง ยกเว้นทางนี้คนไม่ค่อยใช้นะคะ ส่วนมากก็มีวัยทำงานนะคะ นักเรียน วัยท่องเที่ยวไม่ค่อยเจอนะคะ อยู่ที่สยามอ่ะ มาวันนี้แทบจะไม่เจอนักท่องเที่ยวนะคะ เจอแต่แบบ อ่า เขาเรียกอะไร คนเขาทำงานกันนะส่วนมาก จะเดินทางไปทำงานกันมากกว่า ตอนนี้คนเขากำลังจะลงบันไดเลื่อนกัน คือแบบคนเยอะมาก ว้าวุ่นกันเลย นี่เราก็ต้องมาต่อคิวนะคะ ต่อแถวนะ เออแต่ไม่มีคนแล้วนะพี่เออนี่ก็ต้องต่อแถวลง เมื่อกี้ก็คือแบบชุลมุนมาก ลงไปชั้นสองกัน ชั้นสี่อ๋อนี่ชั้นสามนะคะ นี่ชั้นสาม ใช่ไหมใช่ไหมพี่พี่น่าจะใช่แหละ น้องก็ไม่แน่ใจ ชั้นนี้ อ่า บางว่านะคะชั้นนี้ ชั้นสามนี่บาง ดูตามป้ายเอานะคะ ดูตามป้ายเอาหรือไม่ก็ถามพี่ยามรปภเอาก็ได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นไปเคหะนะคะชั้นล่าง นี่ชั้นนี้เหมือนคนใช้บริการไปเคหะไม่ค่อยเยอะนะคะ ไปเคหะหรือว่าอ่าสิ้นสุดอยู่ที่ สำโรงสมุทรปราการนั่นเองนะคะอันนี้สายนี้ ชั้นล่าง ข้างล่างเหมือนไม่ค่อยแออัดเท่าไหร่ข้างบนแออัดมาก สยามเคหะ ทำไมทุกคนดูรีบกันมากเลยวิ่งขึ้นรถไฟฟ้า ไปอ่า ฝั่งนี้กัน ตอนนี้กำลังจะลงจาก บี ที เอส แล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปเดินดูของกินต่อนะคะ เป็นของกินเห็นเขาเปิดอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวไปดูกัน คลิปนี้ก็จะฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อาจจะไปอ่า สยามสแควร์ด้วยนะคะ ไปเดินชมดูวัยรุ่นที่สยามสแควร์กัน แต่ตอนนี้ขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่คอยติดตามและให้กำลังใจนะคะ